สวัสดีครับ FC ช่องเทพลูกหนังครับในค่ำคืนวันนี้นะครับผมมีมาฝาก FC หน้าช่องหนึ่งคู่เหมือนเช่นเคยครับจะเป็นฟุตบอลบราซิลเซเรียเอนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติโกมิไนโรครับในวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟอร์ตาเลซ่าครับ ทีมเจ้าบ้านมิเนโรครับพวกเขาทรงดีมีแววที่จะเก็บชัยไปได้มากกว่าเยอะครับเพราะตลอด 5 นัดล่าสุดของพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด 4 นัด และทำประตูไปได้ทั้งหมด 11 ประตูเลยทีเดียวครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนในวันนี้ครับฟอร์ตาเลซ่า5 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับสามารถกำชัยมาได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับและไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเสียประตูแทบจะทุกนัดครับ ในเกมวันนี้ครับทางสื่อต่างประเทศยกมาให้ทีมเจ้าบ้านมิเนโรดูดีกว่าที่ครึ่งช่วงตัวนิดๆนะครับจริงอยู่ครับที่สถิติในการพบกันของทั้งสองทีมในช่วงหลังนะครับจะจบเจ้าค่อนข้างที่จะบ่อยครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับโมเมนตัมของทั้งสองทีมนะครับค่อนข้างที่จะสวนทางกันพอสมควรครับผมมั่นใจว่าเจ้าถิ่นในวันนี้นะครับจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับผมฟันธงให้เลยนะครับให้มองไปที่เจ้าบ้านแอตเลติโกมิไนโรได้เลยครับในเกมวันนี้พวกเขาจะยิงโชว์แฟนบอลในถิ่นของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับสำหรับ FC ท่านไหนนะครับที่อยากจะติดตามผลงานของผมมากกว่าคู่หน้าช่องนะครับกดไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับจะมีทางเข้าชมรมของผมให้อยู่ครับ